ก็จะแบบกินน้ำพยายามกินน้ำให้มันฉี่ออกบ่อยๆอ่ะทุกคน ฉี่ออกบ่อยๆแล้วก็พยายามแบบว่า นึกดูรูปบ่อยๆดูรูปมันต้องมี reference ว่าเราอยากเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อ่ะเราก็มาดูรูปนอนดูรูปพอมันลดมาโลนึงแล้วมันก็จะมีกำลังใจ2 กิโลก็มีกำลังใจ3 กิโลเริ่มสวยแล้ว เริ่มที่จะแบบถ่ายรูปกล้าเซลฟี่ลงแล้วอะไรเงี้ยทีนี้พอผอมลงปุ๊บ อ่ะก็เข้าสู่ของขั้นตอนการทำหน้าปรับรูปแบบหน้าแล้วเพราะว่าผอมเนี่ย หน้าเราจะเปลี่ยนใช่ไหมเท่ากับไปหาหมอ กับไปเฮ็ดหน้าจังสิก็ไปทำนั่นแหละทำเครื่องยกกระชับนู่นนี่นั่นทำให้มันดูดีขึ้นปรับเหนียงฉีดเหนียงไปเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะ สิ่งสำคัญก็คืออดทนค่ะตอนนี้น้ำหนัก48ส่วนคือแบบว่าเราอยากลดหรือไม่ลดมันขึ้นอยู่กับเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกคนถามแล้วถ้าทุกคนทำไม่ได้ก็มันไม่มีอะไรจะช่วยแม้กระทั่งหนูบอกเลยว่าอาหารเสริมอ่ะถ้าเราไม่ช่วยเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้ช่วยเรา ต่อให้คุณจะกินอาหารเสริมแล้วคุณยังอัดแน่นเหมือนเดิมแบบ มันกับบอจอยเด คุณแอนลดหุ่นกับคุณหมอใน IG แพงไหมคะขอโทษนะคะพอดีแอนไปทำหน้ากับที่นั่นค่ะคุณหมอทำหน้าด้วยนะคะที่นั่นใช่แล้วแอนก็คุณหมอให้คำแนะนำดีมากๆค่ะ ดีมากๆตรงที่ว่า เขามีเคสลดน้ำหนักอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันสูงมากซึ่งแอนไม่สามารถที่จะทำตรงนั้นได้ มันแพงมากๆเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ ไปทำตรงนั้นมากมายแต่คือคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าต้องกินแบบนี้ใดๆคือมันเกิดจากเรา 100% เลยค่ะ มีผลกับเรา 100% ถ้าเราไม่ช่วยอาหารเสริมก็ไม่ แล้วหนูไม่ได้จะมาขายของอะไรนะคะเพราะว่าบางคนถามว่าพี่แอนจะขายของเหรอคะไม่ค่ะไม่ได้ขายไม่ได้คิดจะขายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยนาน ผลสุดท้ายถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะกินอาหารเสริมไม่ว่าคุณจะอัดแน่นแค่ไหนหนึ่งแหละมันก็อันตรายเนาะสอง ถ้าคุณไม่ช่วยมันก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว พี่ๆเขาไปทำหน้าที่นั่นหมดค่ะล่าสุดเองก็พาพี่บอยไปแล้ว ไม่ได้ทำ IF ไม่ได้อยู่ขอนแก่นครับน้องอยู่ขอนแก่นเมื่อเช้านี้บินไปรับรางวัลซื่อ แอนอยู่กรุงเทพหลายวันแล้วค่ะ ควบคุมอาหารครับ ใช้เวลาเท่าไหร่กับการลดน้ำหนัก2 เดือนนิดๆแต่ก่อนที่จะนับให้มันเป็น2 เดือนอะคือมันก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ปรับยากอยู่เพราะว่ามันค่อยๆปรับไงทุกคน คุมยังไงก็กินน้ำค่ะกินน้ำเยอะๆเลยกินน้ำแล้วก็ เลือกกินอาหารที่มันดีอะค่ะหมายถึงว่าอย่างแอนอยู่รังสิตใช่ไหมแอนก็สั่งแก๊ปอย่างเงี้ยคืออาหารคลีนอะไรเงี้ยอาหารคลีนมันก็จะมีแบบมีเมนูเยอะแยะมากมายมันไม่อร่อยอะทุกคนแต่ว่า เฮ็ดจังไดอะกับมันอยากงาม ขอบคุณครับไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ ตั้งใจมันอยู่ที่ใจเลย ลงไป10 กิโลค่ะ ภูมิใจมาก น้ำเย็นไหมคะไม่ค่ะหนูไม่ได้กินน้ำเย็นอยู่แล้วเป็นคนที่กินน้ำอุณหภูมิห้องปกติน้ำธรรมดา ลดไวมากใช่ แต่จะบอกเลยว่ามันต้องอดทนมากๆเลยนะทุกคนอย่างของแอนแอนเป็นคนที่ผอมเร็วแล้วก็อ้วนเร็ว คือร่างกายแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน คือแอนจะเป็นทั้งสี่มาตั้งแต่ใดแล้วตั้งแต่อายุยังน้อยแล้ว20 กว่าๆก็เป็นคนที่ผอมเร็วอย่างวันหนึ่งไม่กินข้าวหรือ2 วันกินน้อยๆอย่างเงี้ยก็ลงละเริ่มลงละ แล้วสิ่งไม่เพียค่ะสิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องศึกษาร่างกายของคุณให้ดีอ่ะเหมือนกับว่าคุณดูวิถีชีวิตร่างกายของคุณว่าอย่างของแอนแอนใช้งานแอนไม่ได้ทำอะไรเนาะแอนก็เล่นแสดงคอนเสิร์ตก็แค่2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแอนไม่จำเป็นต้องกินเยอะอะไรเลย บัดนี้สมมติว่าเฮากินหลายกว่าเฮาสิเอาไปใส่งานมันก็อ้วนมันก็เป็นไขมันสะสมมึงสิแม่ ไม่ใช่ IF พี่อาร์ตหรือพี่วิทย์นั่นอันนั้นก็ลดเหมือนกันนะคะมีแต่คนสนใจเรื่องน้ำหนักเนาะ ตอบบ่ทันเลยตอนนี้ คุณแอนดูแลหุ่นอ๋อแอนทำหน้าที่นั่นค่ะ The Secret แอนทำหน้าที่นั่นค่ะ ลองไปสอบถามได้นะคะเผื่อว่าสนใจ ไม่ต้องจอบดอก ไม่ต้องจับผิดค่ะ หนูไม่อยากแบบ หนูไม่อยากโพสต์หรือว่าทำคลิปหรือว่าทำอะไรแบบเป็นการวิธีการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะหนูว่าคนอวบก็สวยมีก็มีแต่ว่าอย่างของแอนคือแอนใช้ร่างกายใช้หน้าตา แอนทำงานแอนมีเขาเรียกว่าอะไรมันยังเป็นโอกาสที่เราจะสามารถหาเงินได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูแลตัวเองก็แค่นั้นเอง แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าแอนไปเหมือนมีคนถามมาเยอะว่าทำอะไรถึงผอมอะไรเงี้ย ซึ่งแอนก็ตอบไปแบบนี้แหละ ตอบไปว่าเออแอนคุมน้ำหนัก แล้วแอนก็คุมอาหารจริง ๆ คุมอาหารจริง ๆ คุมด้วยตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ทีเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปโฟกัสว่า มันต้องเป็นแบบไหนคะแบบไหนมียาไหมแบบที่ไหนหรือทำไปที่ไหนหรือปรึกษาใครอะไรเงี้ย คือจริง ๆ มันเป็นบ่อยากเป็นการเชิญชวนทุกคนไหมมันก็แล้วแต่ว่าใครจะทำได้ ซึ่งแอนเองก็ศึกษาวิธีการลดน้ำหนักในโซเชียลเหมือนกันในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันในแอปนู่นแอปนี่อะไรเงี้ยซึ่งก็ดูแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง แต่สิ่งสำคัญคือแอนชั่งน้ำหนักทุกวันชั่งน้ำหนักดูว่า วันนี้เท่าไหร่ วันนี้ขึ้นมาจุดเท่าไหร่จุดนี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 ่มัน แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องมีวินัยมาก ๆ แล้วก็อดทนค่ะ อดทนค่อยจะทำได้168ค่ะ กินของหวานบ้างไหมมันก็มีบ้างค่ะ น้องไม่ถ่ายพี่แอนแล้วขออนุญาตพี่แอนโพสแท็กได้ไหมครับ ถ่ายเอาได้ค่ะ แท็กได้เลย เป็นนี่อย่างหมู่เจ้าว่ามันคือหมายถึงว่าเอายังไงเนาะข่อยบ่ได้ว่าเด้ที่หมู่เจ้าถามแต่ว่าห้างเที่ยข่อยก็รู้สึกว่าถ้าจ่อยลงแล้วมันเป็นอีหยังหรือว่าถ้าอ้วนขึ้นแล้วมันเป็นอีหยังข่อยว่าจริง ๆ แล้วคนเฮามันควรมีความสุขในการที่เป็นเฮานี่แหละสำหรับแอนแอนก็ว่าจริง ๆอะแอนก็ไม่ได้อยากผอมขนาดนี้ แต่ว่าในความรู้สึกแอนคือแอนต้องทำงาน แต่ถ้าบางคนถ้ารู้สึกว่า เอ้ยอวบก็ดีแล้ว แล้วเรามีความสุขในการใช้ชีวิต เวลามันน้อยมากๆ ยิ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา มันยิ่งทำให้คนรู้ว่า ชีวิตเราไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหนูว่าจะอ้วนจะผอมไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอก ไม่ต้องไปคิดมาก นอกจากโอเค จะใช้คุณจะเป็นคุณใช้ร่างกายจริง ๆ แล้วคุณอยากจะผอมจริง ๆ หรือสวยจริง ๆ คุณจะมีวิธีการหาวิธีของคุณเองว่าคุณจะลดน้ำหนักยังไง แต่ต่อให้ถามแอนอะถามอยู่นั่นอะถามแล้วก็นี่มีกี่โลค่าแบบไหนแบบไหนคือจริง ๆอะหนูว่า คือมันขึ้นอยู่กับเรามากกว่าว่าเราอยากลดไหม ถ้าสมมติว่าโอเคจริงจัง หรืออยากลดก็ inbox ได้ค่ะ inbox เดี๋ยวหนูก็แนะนำหนูก็ตอบทุกคนนะ ใครที่ inbox มาอะไรเงี้ย แต่สำหรับหนูหนูไม่ได้อยากแบบเชิญชวนเป็นทุกคนแบบว่าต้องมาลดน้ำหนักนะคะ ต้องมาเป็นอะไรอย่างนี้ เพราะว่าด้วยความที่เราเองเราก็เราทำงานเนาะเราต้องใช้ร่างกาย เราต้องใช้หน้าตาอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราปล่อยตัวปล่อยใจแล้วปล่อยจอยเกินไปผัวเฮาก็หล่อจังซี่เนาะบัดนี้เฮาก็สิมาเตบเสพยุงสิมันก็บ่ได้เด้พี่น้องแม่นบ่คำเบอร์มันสิมาเฮ็ดแบบเตบเสพเฮ็ดเหี่ยวเฉาอยู่บัดนี้กางเกงกับเปลี่ยนจากไซส์ S เป็นไซส์ L จังซี่กางเกงในก็ใส่บ่ได้อีหยังก็ใส่บ่ได้มันก็รู้สึกสูนเนาะแม่นบ่ล่ะสูนบัดนี้ก็เทิงแบบคนมาด่ามาเฮาบ่ล่ะว่าไปทำอะไรมาทำไมอ้วนจังหยังสิเฮาก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งก็เลยลองตั้งใจเจ้าของเบิ่งว่าตั้งใจเบิ่งอีกกันน่ะจังซี้นะตั้งใจเบิ่งอีกรอบนึงกันนะว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคำชมค่ะ เพราะว่าจริง ๆ หนูว่ามันเตบเสบอีหลี คือหมายถึงว่ามู่เจ้าไปซ่องกับโจห้างเทียแบบ ในช่วงที่เราขี้เหร่อะมันดูแบบมันดูทำไมขี้เหร่จังวะ แล้วแบบไปยืนข้างๆแฟนมันจะรู้สึกว่าใส่อันนี้ก็อึดอัด แล้วอย่างบางทีอย่างงานของแอมมันเป็นชุดแบบชุดซ้อนกัน3ชั้น2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็รู้สึกแบบทำไมมันอึดอัดจังอะไรเงี้ยทั้งที่ทุกคนเชื่อไหมก่อนหน้านี้แอนก็กินวันละมื้อแอนก็พยายามกินวันละมื้อแต่มันเป็นมื้อที่หนักหนักแล้วไม่ได้เลือกอาหาร ซึ่งน้ำมันแอนเป็นคนที่ชอบกินข้าวขาหมู เป็นคนที่ชอบกินขาหมูชอบกินอะไรอย่างนี้นะแม่ซึ่งเป็นคนที่บ่ได้มาสนใจว่า อันเนี้ยมันให้กินมากเกินไปมันจะดีไหมกินน้อยเกินไปมันจะดีไหมบัดนี่พอเฮามาศึกษาเนี่ยเราก็มาศึกษาดูว่าอ่ะโอเคเราอาจจะกินอยากจะกินขาหมูแหละ แต่เลือกที่มันเป็นเนื้อได้ไหมล่ะเป็นเนื้อได้ไหมที่มันแบบมันไม่ติดมันมากอะแต่ก็อย่ากินเยอะนะ เพราะว่าเราก็เป็นควบคุมอาหารอยู่ไง เนี่ยมันจะค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปก่อน จากปกติกินหวาน100% กาแฟใส่น้ำตาล 100% ลองลดดูให้มันเหลือ50ก่อนไหมอ่ะแล้วก็ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดไปทีละเรื่อย อันนี้คือแอนไม่ได้ออกกำลังกาย แต่แอนมีท่ากระชับหน้าท้องของแอนอะแล้วก็กระชับสัดส่วนบ่ให้มันย่อนเกินไปจังสินี่จังสิ ก็คือเฮาก็ต้องดูแลเจ้าของนำเชื่อแอนแอนเชื่อเลยทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูแลตัวเอง ทุกคน search เข้าไปใน Google มันมีทุกอย่างเลย แล้วมันก็จะแบบช่วยเราได้ทุกอย่าง แล้วทุกคนจะแบบมีวิธีการดูแลตัวเอง อะไรที่มันทำให้สวยอ่ะไปโหลดแอปมาเลยได้เลยค่ะ มันมีแอปนู่นแอปนี่ทำให้เราโกนขนยังไงบ้างคะพี่แอนดูแลจักแร้ยังไง หรือแบบดูแลขาหนีบยังไงคะพี่แอน แบบว่า ก้นดำอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงก้นไล่ยังสิมันต้องมีวิธีดูแลเจ้าของดีเฮาเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ ต่อให้จะมีสามีมีลูกแล้วก็ตามแต่ ถ้าสมมุติว่าเราดูแลตัวเองได้ เราจะภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วเราก็จะเป็นที่ยอมรับของคนอื่น แต่การที่แอนผอมลงแอนไม่ได้อยากให้ใครยอมรับในตัวแอน แต่ว่าสิ่งที่แอนทำคือแอนทำเพื่อตัวเอง เพราะว่าแอนรู้สึกว่าเราปล่อยตัวเองมานานแล้ว แล้วก็เราเคยสวยอะแต่ตะกี้เฮารู้สึกว่าเฮามั่นใจจังซี่แล้วเฮางามจังซี่จังซี่นะ แล้วบัดนี้มามื้อหนึ่งแบบเสื้อผ้า ทุกคนเชื่อไหม ตอนหนูไม่เคยเป็น feel แบบต้องมาลดน้ำหนักอะไรหลายๆกิโลแล้วแอนไม่คิดว่ามันจะลงขนาดนี้ พอแอนรู้ว่าโอเค เรากินอย่างเงี้ยแล้วมันลง มันก็ลงมาเรื่อยๆเรากินแล้วก็ทำต่อเนื่องค่ะ ทุกอย่างมันจะต่อเนื่องแล้วเราก็ลงมันก็ลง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 เองของมัน